วันนี้เราอยู่กันที่สนามเชียงใหม่อินทนนท์นะครับ พี่เต้ออกด้วย driver นะครับ อันนี้พาร์ 3นะพี่ อายะ ถึงนะ on เลย หน้าบ่อทราย
200 กว่าน่ะ
200เท่าไหร่นะครับ
มัน198
198
ลมมันแรง
ครับ ท็อปโด่งครับ
ปักทีสูงเกิน
3 2 1 action
สูงไปหน่อย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการใจสู้บู๊โปร วันนี้เราอยู่กันที่สนามเชียงใหม่อินทนนท์กอล์ฟคลับรีสอร์ทอะไรนะครับ ชื่อสนาม <laughs> อะไรอย่างก็
Nation
On Nation
อะไรนะ National สนามกอล์ฟอินทนนท์ครับ
โอเคครับ
วันนี้เราเล่นวันที่ 3 ครับ
3 วันติดแล้วครับ
ใช่ครับ วันนี้เราจะ DQ ตัวเองแล้วครับ
on ไหมเนาะ200หลาโอ้โห ขวาบ่อทรายครับ เกือบ on เกือบ on ถ้าโดนเต็มๆ ถ้าจะ on อยู่ครับ ไปดูกันครับ ช็อต 2นะครับ ซึบ โอ้โห ปึ๊ก ข้างธงครับ โอ้โห โอ้โห ชิปดีกันไปไหน เข้าธงไปอีกแล้ว อ๋อ ล้นครับ ผมอยู่นี่ครับ นอนดีกว่าพี่
โอเค
ต้องเล่นมุกกันโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลยนะพี่
ขึ้น 2 ครับ
ชิปลูกนี้กิฟเลยนะครับ
สวยมาก
ไกลไปหน่อยครับ
ไกลผู้ไกลคน <laughs> มีคนรอพาอยู่ครับ
มีคนได้มาไอเขาเรียกว่าอะไรนะช็อตหนึ่งมาไม่ดีแต่ว่าช็อตสองมาข้างธงเลยนะครับ โอ้โห ใกล้สุด
ใส่เสื้อลาย
นี่คือ
เหยื่อยังไงไม่รู้
<laughs> นี่คือยิงพากันหมดเลยนะครับ ของผมกับของพี่เต้นี่ใกล้ระยะพอๆกัน แต่ว่าคนละทิศทางเนาะ เดี๋ยวเราถ่ายเขาก่อน
ผมไม่เป็นเหยื่อพี่หรอกพี่ต้อย
พี่เป็นแมวแล้ว จับแต่หนู นั่นหนูนะ
ไอ้ยะ
โอ้ แล้วทำไมมันวิ่งอ่ะ
ทางลงพี่
ต้องลงเหรอ
ให้ผมพัด จะเอากิฟต์แล้วเหรอ โอเคถ่ายประมาณตรงนี้ก็ได้ครับ ให้มันเห็นผมไปที่หลุมนู่นนะ กดไว้แล้วครับ
ถ่ายเราต้องกดไหมคะหรือถือเฉย
ถือเฉยๆครับแต่มือตรงนี้บังอยู่ โอเคผมกดไว้แล้ว ซ้ายหรือขวา
ๆขวาค่ะสองหลุม กินจะหนืดนะคะ
ยิงพาครับผม
อุ้ย
เฉียวไปนิดเดียว
กลับมาเท่ากันครับ
อันนี้แกยิงพาอยู่นะครับ โอ้โหโดนสิครับงี้ <laughs> จะมีผู้รับเหมาหรือว่า จะโดนทั้งคู่นะครับ ไอ้ยะโดนแล้ว
รอดไปแล้วนะครับ
ฟังแล้วพี่กดไว้แล้วครับ
ดูอย่างต่อเนื่องเลยแล้วกันนะครับ
ระยะไข่สั่นนะครับ
อย่าตบพัตเตอร์ก็พอ ซ้ายใน โอเคชนกันครับ ขอบคุณครับ
ใจคู่ครับใจคู่
บรรยากาศฝนพรำๆนะครับ โอ้งาม ไปที่เดียวกันเลย ซ้าย
ที่กบเบอร์สุด
หลุมนี้สวยนะครับ
กบ บ้านนี้มา
ทีนี้เทอร์โบครับ
แต่
เทอร์โบเหรอครับ
ครับ owner ไปก่อนเลย owner
อินทนนท์กอล์ฟเนเชอรัลรีสอร์ทครับผมอ่านถูกแล้วนะครับ
วันนี้ขอขึ้นเป็นผู้นำก่อนนะครับ
ตอนนี้คุณเต้เขากำลังตึงนะครับ
owner ไปแล้วนะครับ
ตอนนี้สกอร์เราเคลียร์กันหมดนะครับ
เคลียร์กันหมดสูสี กลุ่มนี้เทอร์โบนะครับ
เดี๋ยวถ่ายไดแล้วไปถ่ายพัดเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห safe safe ครับ
โอ้โห นี่ตี play safe
ไม่ใช่อะไรครับเพิ่งตื่น
โอ้โห วิ่งมากเลยอะ
โอ้โห
นู่นน่ะ วิ่งนู่นเลย
เสือจะกลายเป็นลูกเสือแล้วนะครับ
ลายเสือมาเลยนะครับ
เป็นแมวแล้วครับ
อาบอกอาไม่เป็นเสือแล้วอาเป็นแมว
แมวชอบกินหนู หนูจ๋า
เฮ้ย อย่าพูดถึงหนูนะ เดี๋ยวจะเพี้ยนเลยทันที
<laughs> เอาแล้วหลุมเทอร์โบ โฟครับโฟ
เจ้าของรายการนะครับ ใจสู้บู๊โปร สวยมาก
safe ไปก่อนครับ บ่อหรือเปล่าบ่อทรายหรือเปล่าอ๋ออยู่หน้าบ่อทรายครับ
เยี่ยมครับ
ไปที่สามนู่นเราอ่ะ ใครอ่ะมาพูดถึงหนูหนูหนูเนี่ย
แมวกินหนู
เดี๋ยวเราไปดูกันบนกรีนเลยนะครับช็อต2ตรงนี้เรา ให้เขามีสมาธิในการตีกันนะครับเพราะว่าเราถ่ายแล้วเขาไม่มีสมาธิกันนะครับ มีคนตี top แป๊บหนึ่งครับ เอาไม่ on ของผมครับอันนั้นขอบกรีน ชิปดีกว่า โอ้โหยืนยังไง เอา ไปสักไกลเลย
2 4 2 3 4
สี่เหรอ อ๋อใช่
อืม
2 ไม่ได้
2 3อ่ะ
4
แล้วก็4อะค่ะ
โอเคครับ รถแบตหมดนะครับกำลังเปลี่ยนแบตไปเปลี่ยนรถกันอยู่ พี่เต้ช็อตอะไรแล้วครับ
สนามสวยมากครับ
พัดพาเหรอพี่
ใช่ครับ เป็นสนามที่อยู่อำเภอแถวจังหวัดเชียงใหม่อินทนนท์ ต้องลองมาดูครับ บรรยากาศดีมาก ขับเฮาแบบ สวยมาก
ขอเปลี่ยนทำกันนะไอ้
กำเลยครับ
มุมนี้นะคะ เอานี้นะคะ
ครับผม
ทางลงเนาะ
เจ้าทางลงค่ะ ทางลง ไม่ได้ เยอะไป เยอะไป เยอะไป
คุณชาญครับ ตอนนี้กำลังจะพัตอะไรครับ
ครับ พัต double แล้วครับ
พัต double เหรอครับ
ขึ้นอีกน้อย
อุ้ยอะ triple ตายแล้ว
โอ้โห โทโบนะครับ
R5 on ใช่ไหมครับ
ขอรับ
ของพี่เต้พัตโบกี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม แม่พ่อเสือดูลาย วันนี้หลุมนี้ยังไม่เจอแฟร์เวย์เลยนะครับ พ่อเสือ
เสือเขาเสือแย่
ไม่เจอแพรเวแต่ว่าพัตโบกี้ได้
โบกี้ที่ไหนพัตเบิล
พัตเบิลเลยเหรอครับ อย่านะ <laughs> 2 point
นู่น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 
เราต้องพัตอะไรเนี่ยพัตโบกี้อ่ะ
พัดโบกี้อ่ะ
พี่พัด
ต้องลงให้กินใช่ไหมเนี่ย
ฟันธงเลยค่ะ
พี่ห้ามเลยนะ
โอ้โห
ไม่งั้นมาถึงผมเลยนะ
อยากจะมีกล้องถ่ายตากล้องจริงๆเลยครับ
ที่
มุมอย่างสวย
เสียใจ
แต่ผมก็โดนอยู่ดีคนละ2 point